เล้นกาย หายตัว ข้ามมิติ ปรากฏตัวได้หลายลักษณะ บางคนเชื่อว่าท่านเป็นพระอุตรเถระ สมณทูตจากพระเจ้าอโศกมหาราช พระอรหันต์ไม่มีวันดับขันธ์อยู่มาตั้งแต่พุทธกาลและจะอยู่ต่อไปอีก ห้าพัน ปี
ท่านเป็นพระภิกษุที่ไปมาแบบไร้ร่องรอยเป็นพระภิกษุลี้ลับที่ไม่มีใครทราบถึงประวัติอันแท้จริง
หลวงปู่เทพโลกอุดรคือพระอริยะลึกลับที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน สามารถปรากฏกายได้ในหลายลักษณะ ท่านมีอายุยาวนานถึงหลายร้อยหลายพันปี การที่มีผู้คนเรียกท่านว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรก็เป็นเพียงนามสมมุติกันเอง ไม่เคยมีใครทราบฉายาที่แท้จริงของท่าน บ้างก็ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรคือพระอุตรเถระ ซึ่งเป็นสมณทูตของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ส่งมาพร้อมกับพระโสณเถระเพื่อมาเผยแพร่พุทธศาสนาเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว และท่านยังดำรงขันอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ มีเรื่องราวของพระอริยะในยุคหลัง ผู้ที่ได้พบหลวงปู่เทพโลกอุดรในหลากหลายสถานที่และหลากหลายเหตุการณ์ ทุกคนได้อธิบายลักษณะของหลวงปู่เทพโลกอุดรที่คล้ายกัน เช่น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระสังฆราชสุขไก่เถื่อน หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมด และอีกหลายท่านที่ไม่ได้กล่าวมาณที่นี้ อภิญญาญาณของหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ผู้ที่ได้พบเห็นได้กล่าวว่าท่านหายตัวได้ สามารถเคลื่อนย้ายกายไปที่ไหนก็ได้ รู้อนาคตรู้เหตุการณ์ในทุกกาลเวลา ท่านเร้นกายไม่ให้ผู้ใดพบเจอได้ง่าย แต่บางครั้งท่านจะปรากฏตัวเพื่อชี้ทางแก่ผู้มีบุญ ตำนานที่ไม่มีวันจบพระอรหันต์อมตะผู้ยังคงมีชีวิตท่านคือใคร อยู่ที่ไหน หรือว่ากำลังมองดูเราทุกคนอยู่ตอนนี้
หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นตำนานหรือเป็นความจริงบางทีท่านอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดเพียงแต่ต้องเป็นผู้มีบุญพอ ถึงจะได้พบ